ทองคำถือเป็นสินทรัพย์ที่มีความสำคัญเป็นพิเศษในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ในช่วงระหว่าง 700 ปีก่อนคริสต์ศักราช พ่อค้าชาวลิเดียนได้ผลิตเหรียญขึ้นมาเป็นครั้งแรก ทองคำควรมีเสถียรภาพในราคา แต่ราคาทองคำก็เกิดความผันผวนขึ้นหลายครั้ง ซึ่งทำให้นักเก็งกำไรและนักลงทุนเข้ามาเทรดตั้งแต่ปี 1976 ถึง 1980 ราคาทองคำเพิ่มขึ้น 781% 20 ปีต่อมาในปี 2000 เมื่อถึงเวลาอีกครั้ง และราคาได้เพิ่มขึ้นจาก 254 เหรียญเป็น 1,927 เหรียญ ปี 2019 เทรนขาขึ้นครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น และบางคนบอกว่าราคาจะเพิ่มขึ้นอีกในหลายปีต่อจากนี้ ความกังวลเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาและมาตรการผ่อนคลายทางการเงิน เป็นตัวที่จะดันราคาให้สูงขึ้น คุณคิดว่าราคาทองคำจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง เปิดคำสั่งซื้อขายเพื่อการลงทุนไปด้วยกันกับ ATFX ที่ ATFX คุณสามารถเทรดได้ทั้งช่วงที่ราคาขึ้นและลง ATFX ทำให้การเทรดเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ ตลาดที่นักลงทุนทั่วโลกสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา